อะธัมโม จะวินาโส
วัดวินิตธรรมาราม อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองละ หนึ่งพัน บาท หรือตามกำลังศรัทธา ทอดถวายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อส่งเสริมสนับสนุนทุนการศึกษา นักธรรมภาษาบาลีและสายสามัญเพื่อสมทบทุนภัตตาหาร น้ำปานะ อุปกรณ์การศึกษา ถวายแก่พระภิกษุสามเณรของสำนักงานศาสนศึกษาวัดวินิตธรรมาราม ปัจจุบันมีพระภิกษุสามเณรเรียนพระบาลีจำนวนมาก เมื่อพระภิกษุสามเณรได้ศึกษาพระบาลีแล้ว ก็จะทำให้พระพุทธศาสนามีความเจริญมั่นคงอย่างยั่งยืน อยู่คู่กับสังคมไทยชาติไทยตลอดไป การร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินกองละ หนึ่งพัน บาทนั้น ได้บุญมาก สร้างความรุ่งเรืองให้ชีวิตและครอบครัว เพราะส่งเสริมสนับสนุนให้พระภิกษุสามเณรได้รับการศึกษาพระบาลีให้มากยิ่งขึ้น ภาษาบาลีเป็นภาษาของพระพุทธเจ้า เป็นการประกาศคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ติดต่อสอบถามพระครูปริยัติธรรมวินิต เจ้าอาวาสวัดวินิตธรรมาราม ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า แปด แปด เก้า แปด สอง ร่วมทำบุญออนไลน์ได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี สาม สาม หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด ห้า ท่านที่มาร่วมทำบุญจะได้รับวัตถุมงคลจากทางวัดเป็นที่ระลึกทุกท่าน
ธัมมจาริง อะธัมโม จะวินาโส